สวัสดีค่ะ แฟนๆชมสนั่นโอปอลสู้ตายชฏาหลุดแต่สติไม่หลุด ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับรอบ Preliminary ซึ่งงานนี้ตัวแทนสาวไทยโอปอลสุชาดาช่วงศรี Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ รอบชุดประจำชาติ เธอมาพร้อมกับความอลังการสยามมานุสตรี ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทย แต่จังหวะที่โชว์ตัวกลับเกิดเหตุผิดพลาดชฎาที่อยู่บนหัวหล่น และพระแสงของ้าวหักที่อยู่ในมือก็หัก ซึ่งต้องชื่นชมเลยว่าโอปอลสมาธิดีมากสามารถควบคุมสติ และยังตั้งใจพรีเซนต์ชุดต่อจนจบด้วยสีหน้าแววตาทรงพลัง สมกับเป็นนักรบหญิงไทยในตำนานจริงๆ ในขณะที่แฟนๆชาวไทยติดตามอยู่ทางบ้านเห็นแล้วต่างให้กำลังใจโอปอลกันอย่างมาก และชื่นชมในสติและสปิริตของเธอ inner น้องแรงมากๆ ที่สำคัญน้องมีสติสุดๆ เครื่องหัวหลุดไม่เป็นไร จะได้มงใส่หัวใหม่เจ้าที่ล็อกแล้ว Energy นางไม่ drop เลยแววตาคือมั่นใจมาก พลาดก็คือพลาดค่ะ อวยพอดี ตามเนื้อผ้า แต่เราคนไทยก็เชียร์คนไทยอยู่แล้ว ดุดัน character inner ดี ชฎาหล่นก็หล่นไป เพื่อได้มงสามมาแทนครับ สู้จนง้าวหัก สู้จนหัวหลุด ต้องมงสามแล้วป่ะ นี่ว่าสมจริงไปอีก ชฏาหลุดแต่หน้าตาไม่ได้ตกใจ นี่ว่าเก๋ ชุดออกรบไง สมจริง เครื่องหัวหลุดแต่โอปอลไม่เสียสมาธิเลย ไม่มีเสียอาการแม้แต่น้อยสีหน้า inner ท่าทางต่างๆ ยังคงส่งต่อรัวๆ น้องเก่งมากๆ น้องมีสมาธิคุมสติได้ดีมาก น้องต้องตั้งสติดีมาก สีหน้าไม่หลุด ไม่แสดงอาการตกใจอะไร inner ดีมาก ต้องให้ตรงนี้ ส่งใจให้โอปอลค่ะ เครื่องหัวหลุดไม่เป็นไร น้องสติดีสุดๆ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ